เคยไหมเทรดหุ้นกำไรได้แค่ 100 บาท แต่เวลาขาดทุนขาดทุน 1,000 บาท ถ้าคุณเป็นแบบนี้ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปดูความหมายของ Risk กับ Reward ค่ะว่า Risk Reward Ratio นะคะเป็นอย่างไรกันในแบบง่ายๆค่ะ อีกทั้งนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใช้งาน Risk Reward Ratio ในการทำกำไรในระยะยาวกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปรู้จักกับ Risk Reward Ratio กันก่อนนะครับว่าคืออะไร Risk Reward Ratio ก็คืออัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่ได้รับ หรือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราเสียเราเสียเท่าไหร่ หรือว่าเราได้กำไรเราได้กำไรเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ
ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราซื้อหุ้นค่ะ ที่ราคา 100 บาทนะ แต่เราเนี่ยมีการตั้ง stop loss ไว้ที่ 95 บาท หมายความว่าการที่เรา stop loss ครั้งนี้เนี่ย เราจะขาดทุนจากจุดที่ซื้อเนี่ย 5 บาท ถูกไหมคะ 5 บาทนี้เนี่ยเราจะคิดในส่วนของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะ ทีนี้การที่เราซื้อหุ้น 100 บาท เราต้องหวังกำไร เราตั้ง take profit นะทำกำไรที่ 110 บาท แปลว่าจากจุดที่เราซื้อถ้าเกิดขึ้นไปได้จริงตามที่เราตั้งใจไว้นะคะ เราจะได้กำไรถึง 10 บาทเลยทีเดียว อันนี้พูดถึงของ reward นั่นเองค่ะ สรุปโดยรวมง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเกิดเรามองเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย RR นะคะ หรือ risk กับ reward เนี่ยค่ะ คิดเป็น 1 ต่อ 2 หมายความว่าถ้าเราเสียเราจะเสียแค่ 1 เท่า แต่เวลาเราได้เราจะได้ 2 เท่ากลับมานั่นเองค่ะ และแบบนี้นะคะ เราควรมี risk reward ratio เท่าไหร่กัน
นักเทรดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ Risk Reward Ratio อยู่ที่ 1 ต่อ 2 หรือว่า 1 ต่อ 3 เพราะว่าถ้าเขาเทรดชนะ 1 ครั้ง แล้วก็แพ้ 1 ครั้งเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ แต่ถ้าเราใช้ Risk Reward Ratio ที่ต่ำเกินไป ยกตัวอย่างเช่นเราเทรด 10 ครั้งเนี่ยชนะ 5 ครั้ง แพ้ 5 ครั้ง ถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสที่จะทำให้เราขาดทุนได้ในระยะยาว
แล้วแบบนี้นะคะเราจะใช้ Risk Reward Ratio ในการเทรดจริงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกราฟเป็นตัวอย่างกันค่ะ
จากกราฟตัวอย่างนะครับ ก็คือ Advance เนี่ยจะมีแนวต้านอยู่บริเวณที่ 213 บาทประมาณนี้ ราคาก็ทะลุเหนือ 213 บาทขึ้นมาแล้ว เราก็จะทำการเข้าซื้อณบริเวณ 213 บาท เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตั้ง stop loss ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้ stop loss ที่ low ก่อนหน้า ประมาณสัก 203 บาท เราก็สามารถใช้กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเพื่อวาด risk ของเราว่า risk ของเราเนี่ยเท่าไหร่ผมก็จะใช้กล่องสี่เหลี่ยมนี้ในการวาด risk ของเรา เราจะได้กล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 กล่อง เห็นไหมก็สังเกตว่ากล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราเป็นความเสี่ยงของเรา ทีนี้ถ้าเราอยากได้ reward เนี่ยเราก็สามารถทำได้ง่ายโดย Copy กล่องสี่เหลี่ยมนี้โดยไปที่ parallel ตรงนี้ Copy ขึ้นมาแล้วเราก็เอากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยขึ้นไปทาบ ถ้า 1 กล่องแสดงว่า RR ของเราก็คือ 1 ต่อ 1 แต่ถ้าเราอยากได้ RR 1 ต่อ 2 เราก็ต้อง Copy อีก 1 กล่อง เพื่อที่จะได้ RR เป็น 1 ต่อ 2 เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะ1 ต่อ 2 เนี่ยเป็นที่วิธีการวัดง่ายๆ คือใช้กล่องสี่เหลี่ยม 1 ต่อ 2 เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 230 บาท เราก็สามารถคำนวณ Risk Reward Ratio โดยใช้กล่องสี่เหลี่ยมแบบง่ายๆในกราฟได้เลยครับ
ค่ะ หลังจากที่เราดูแล้วนะว่าความเสี่ยงเนี่ยเราเห็นแล้วว่า 1 กล่องเนาะแล้วเรามีโอกาสถึง 2 กล่องในการทำกำไร เป็น ratio ที่เป็น 1 ต่อ 2 แบบนี้ เราก็ลองมาคำนวณ position ในการซื้อค่ะ หรือว่าคำนวณจำนวนหุ้นในการซื้อกันนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรารับความเสี่ยงได้นะคะ แบบนี้แล้วเราต้องการขาดทุนแค่ไม่เกินจำนวนที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น 10,000 บาท เราต้องการรับขาดทุนได้แค่ 10,000 บาท นะเราจะต้องซื้อหุ้นนั้นกี่หุ้น ถ้าอย่างตัวอย่างนี้นะคะ จุดซื้อของเราเนี่ยก็คือที่ราคา 213 บาทค่ะ แต่ว่าจุดตัดขาดทุนนะคะของเราอยู่ที่ 203 บาท แต่เรารับความเสี่ยงได้ว่าเราต้องการขาดทุนไม่เกิน 10,000 บาทถูกไหมคะ งั้นเราก็เอา 10,000 บาทนะคะ ตั้งนะเป็นตัวเงินที่เรารับการขาดทุนได้ นะคะ หารด้วยนะคะ จุดซื้อค่ะ จุดซื้อก็คือ 213 ลบกับจุดตัดขาดทุนที่ 203 แบบนี้นะคะ เราจะได้จำนวนหุ้นที่เราสามารถซื้อได้ค่ะ อันนี้คือ 10,000 เนาะ หารด้วย 10 นั่นเองนะคะ ก็แปลว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้ได้ไม่เกิน
หนึ่ง
1,000 หุ้น นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการใช้ Risk Reward Ratio นะคะ ก็จะขอสรุปแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีหุ้นที่เราสนใจนะคะ เรามีจุดซื้อแล้วนะคะ เราก็เพียงแค่ดูก่อนค่ะว่าเราต้องคำนวณ risk กับ reward ก่อนว่ามีโอกาสได้นะคะ มากกว่าเสีย เราก็สามารถทำการซื้อได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ก็วางจุด stop loss แล้วก็วาง take profit ให้เหมาะสมนะคะ ตามที่เราคำนวณ risk reward ratio เรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 3 ค่ะ คำนวณ position sizing นะคะ หรือจำนวนหุ้นที่สามารถซื้อแล้วเมื่อเวลาขาดทุนใจเรายังรับไหวค่ะ
Risk Reward Ratio คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถควบคุมความเสี่ยง และก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไรได้ในระยะยาว ถ้าอยากเทรดให้ดีขึ้น อย่าลืมใช้ Risk Reward Ratio กันนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจของเราและช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะเทรนเนอร์เกตค่ะ
เทรนเนอร์วิทย์ครับ
ต้องลาทุกท่านไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ